สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะมื้อนี้ เมี่ยง หอยเเครงกับกุ้ง แล้วก็สิมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มถั่วใส่ไข่ค่ะ เฮ็ดเอง 5 ทุ่มครึ่ง กระเทียมโทนดอง กะโพดโพด เอาเนื้อออกเอาเปลือกใส่ เคยเป็นอยู่บ่เริ่มเป็นบ้าแล้ว ใส่กระเทียมโทนเข้าไป ไข่ใส่กับบักถั่ว กับ ถั่วตัด สะตอ <coughs> เหม็นอยู่แต่แซ่บ จับหยังก็เหี่ยหมด เลิศ น้ำจิ้มหยังก็แซบหมดล่ะ เฮ็ดเอง ผักคอด ผักอีเลิศ โอ้โอ คือหูดออกจั่งซี้ ห่อละ 95 บาท โปรโมชั่น เอาลงซะ มีปลาแดกค่ะ มีขนมจีน นี่ล่ะขนมจีนเฮาเอง ครบชุด ขนมจีน กระเทียมโทนดอง ปลาแดก สามขวด 100 ใส่ตัวเดียวบ่คักเด้ ใส่กระเทียมโทนลงไป แซ่บเด้ น้ำจิ้มอันนี้นะ โอ้ มันสิออกหวานๆ เปรี้ยวๆ มื้อหน้าสิเฮ็ดคลิปสู่เบิ่งดอก ผักแพว สะระแหน่ มันน้อยห่อยาก กุ้ง กุ้งก็มีบ่หลายดอก ทรงอ้วนเนาะเดี๋ยวนี้เนาะเด้ ทรงอ้วนขึ้นเนาะว่าซั่น แก พุ้น เวลาทักทายนะ อย่าไปหาทักจั่งซั้น โอ้ย เป็นจั่งใด สำบายดีบ่ ไปว่าจั่งซี้ตั่ว จั่งซั้นจั่งซี้ ก็ว่าจั่งซี้ตั่ว สิไปหาทักอิหยัง เขาองเขาอ้วน อ้วนก็อ้วนตั่วเนาะ มันอยากอ้วนเนาะสู กินมันก็อ้วนตั่ว ว้าย ก็สิว่า อ้วนก็โลด มันอยากอ้วน คลิปนี้ไม่มีเด็กเพราะว่ามันดึกแล้วค่ะ 5 ทุ่มแล้ว เขาก็นอนบ้านใครบ้านมันนะ บ่ได้เอามาอยู่ บ่ได้อยู่ไกลกัน ก็บ่ได้ไกลดอกเนี่ย ผู้ละ 500 เมตรนี่แหละค่ะ ก็บ่ได้ไกล แต่ว่ามันดึกแล้ว 5 ทุ่มแล้วเนี่ย หน้าเหลือมม่องๆ มากินคลิป แบบนี้แหละเขาก็เอิ้นว่าจริงใจต่อกัน เห็นบ่ <laughs> ที่แรกว่าสิแกะเปลือกออกเลย เอาแต่เนื้อตักใส่ตักใส่ก็ โอ้ย ซื้อมาโลหนึ่งค่ะ โลละ 200 ย้านมันได้น้อยก็เลย โอ้ย แกะเอาดีกว่าเนาะ เอาแบบสวยๆ แกะก็แกะบ่ยากดอก ถ้าลวกเป็นนะ ลวกจั่งใดก็สิถามอีกละ ลวกคือเจ้าลวกนั่นล่ะ ธรรมดา ซีฟู้ดใส่ดู น้ำจิ้มนี่ เอ้ย ตำหลายอยู่เด้นี่ ใส่บักสะตอ ก็ทรงแซ่บ พู้น ข้นๆ ผักแพวแซ่บ เจ้าคือกินคักกินแหน่แท้ว่าติ กินโลด กินให้แซบ คร้านแอ๊บ กินให้มันแซบ มันแซบแล้ว กิน เว้าซะซื่อๆ นี่ให้กินจั่งซี้เบิ่งเด้อ เด้อ เอาจั่งซี้เด้อ นี่เด้อ เบิ่งสิเบิ่ง ถึงแม้แบบว่า เชื่อบ่ เนี่ย ใส่จั่งซี้แม่นบ่ ถึงแม้บ่ได้กินใส่เนาะ ใส่ในจอเด้อค่ะ เบิ่งเด้อ แล้วก็สิพับจั่งซี้ แล้วก็ใส่ บ่เป็นแหม บ่เต็มปากเต็มคำ บ่คัก มันได้หยำน้อย มันบ่เลิศ บ่สู้คำใหญ่ๆ บูมๆ โลด เป็นจั่งซี้ล่ะ ก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ไม่อายแท้ ไม่อาย บ่มีอาย บ่อายแล้ว บ่ได้ขี้ใส่ส้งเนาะ กินให้มันสะใจไปโลด แซ่บๆ สะใจ สะใจ ใส่ผักอีเลิศอร่อย ผักอีเลิศคืออะไรคะ ใบชะพลูค่ะ เนี่ย ใส่บักสะตอเข้าไปพร้อม แซ่บ กรอบดี ใส่กับข้าวปุ้นก่อนดู สะตอ ทุกวันนี้การซื้อสะตอก็ง่ายง่าย กดเข้าเฟซบุ๊กแล้วค้นหาโลด สะตอใต้ แกะส่ง เหือ หน่วยกำลังพอดีเนาะค่ะเนาะ ลูกกำลังพอดี พอดีแกะ แซบ เสียงไก่ก็ขันละ กินจั่งซี้อิ่มยาก เป็นหยังรู้บ่ มันย่อยง่าย มันย่อย <laughs> มันย่อยง่าย มันย่อย โอ๊ย เว้าหยอกเด้อ มันย้อยพะนะ <laughs> อยากหัวภาษาไทยวันละคำ <coughs> อ่อมใส่หอย ที่หนึ่ง ที่หนึ่งเลย อ่อมใส่บักหอย มันย่อยง่าย หวัดดี จะเว้าไทยทางเถื่อนะ เว้าก็ไม่ถูกไม่ถ่อง ทรงเว้ายากเว้าซา <laughs> คนไทยพอกระเทินนี่เนาะ ธรรมดาล่ะ เว้าจั่งใดก็เว้าโลด ขอแค่ฟังกันออก แค่นั้น ภาษาถิ่นบ่คือกันซื่อซื่อ มันบ่เป็นหยังดอกค่ะ แต่ก็ฟังกันฮู้เรื่องนะ ใช่ไหมเจ้าว่า เอ้า คือจั่งหนูเนี่ย มักเว้าไทยผสมลาว มันเป็นนิสัย มันติดเป็นนิสัย มันเป็นจั่งซี้ บางคนว่า หึ กะแดะ บ่ เป็นจั่งซี้มาแต่ใดแต่ไรแล้ว อยากพูดไทยก็พูดนะ อยากเว้าลาวก็เว้า แต่ไปกรุงเทพบ่เว้าไทยจักเทื่อเดะ เชื่อบ่ เว้าแต่ลาวโปกโปกโลด บ่อายจ้ะ ภูมิใจอยู่ หมดผัก กินจนหมดละ ลืมผักหอมบัวกับผักหอมป้อมเนาะ อยู่พุ้นล้างไว้แล้ว คัก กินง่ายย่อยง่ายแม่นเมนูนี้ เลิศสำหรับผู้มักกินผัก ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆ นะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ